หนึ่งอันนี้จากคุณสมโชคนะคะ
ครับ
บอกมาว่าคอมพี่สาวโดน virus How Decrypt ทำให้ไฟล์งานที่เก็บอยู่ในเครื่องเนี่ยถูก modify แล้วก็เปิดไฟล์ไม่ได้เลยเหมือนถูกล็อกไว้
ฮ่าฮ่า
อยากทราบวิธีการกู้ไฟล์ที่โดน
ฮะ
virus กลับมาด้วย แล้วก็มีเพิ่มเติมนะคะ บอกว่า external HDD ที่ไว้ backup เนี่ยก็โดนไปด้วย เนื่องจากเอาไปต่อกับคอมที่โดน
ฮ่าฮ่าฮ่า
virus นี้
ใช
แย่
พอดี
่
แล้ว
นะฮะ
อืม
อันนี้เขาเรียกโดน
พวกแบบ virus แบบ decrypt อย่างนี้ก็คือมันจะลุกลามไปยังไฟล์ที่อยู่ในเครื่องเรา
เขาเรียกว่า ไม่ อันนี้เขาประเภทเขาเรียก ransomware
ransomware
คือจับไฟล์เราเป็นตัวประกัน แล้วก็บอกว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้
อ๋อ
เนี่ย
ฮะ
เราก็จะแบบว่า จะไม่สามารถได้ไฟล์คืนมา
อืม
รวมไปถึงถ้าเกิดทิ้งเวลาไว้นาน ค่าไถ่ก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย
สูงขึ้นเลยเหรอฮะ
โอ้โห
ถูกต้องครับ
นี่ฮะ
ก็เรียกได้ว่างานนี้เนี่ย make hard ล้วนๆครับ
ฮะ
ทำใจ
ทำใจเลยเหรอ
ถูกต้องเพราะว่าแฮกเกอร์เข้ารหัสด้วยตัว encryption สูงมาก
ฮะ
อืม
สูงชนิดว่าเราแทบจะไม่สามารถเอาคอมไหนไปถอดรหัสใน
แอนตี้ virus ไม่สามารถจัดการกับพวก decrypt พวกนี้ได้เหรอครับ
ค่าได้แต่ไม่ทางได้ไฟล์คืน
โอ
ไม่มีทางได้ไฟล์คืน
ถูกต้อง เพราะ
้
ถ้าเราเห็นไฟล์เราอยู่แต่ว่ามันถูก
มัน
modify ให้เป็นนามสกุลอื่นเรา rename กลับมาได้ไหม
ไม่เกี่ยวกับนามสกุลเลย มันเข้ารหัสไฟล์เราทิ้งด้วยกุญแจ 2048 บิตครับ
ไม่เกี่ยวเลย อ๋อมันขังไฟล์เราไว้เลยโอ
ใช่ครับ
อย่างนี้แล้วถ้าอ้ยากได้คืนก็คือต้องจ่ายเงิน
ก็จ่ายเงินครับ
ให้กับ virus
ฮะถ้าไม่อยากจ่ายเงินก็ต้องทำใจทิ้งไฟล์เหล่านั้นไปเลย
เออ ก็ทำใจทิ้งไฟล์ไปเลย
นะฮะโอ
อ๋อ
ครับผม
้นะเป็นเรื่องที่ลำบากพอสมควรนะฮะ
ก็ ให้คำแนะนำครับ นั่นก็คือว่ามัน
ครับ
backup ไฟล์เก็บไว้หลาย ๆ ที่ อย่าง
ฮะ
อืม
กรณีนี้เขามี backup ใน external hard disk ก็แน่นอนว่าไม่พอ
ครับ ครับ
อืม
ปัจจุบันก็เดี๋ยวพวกนี้เนี่ยเวลาที่เรา backup ไปเราก็อาจจะ backup ขึ้นใน cloud computing บ้างก็ได้
ฮะ
ไปซื้อพวก cloud service เก็บไว้บ้างก็ได้
ใส่แผ่น DVD ก็ได้หรือแผ่น
ค่ะ
Blu-ray เดี๋ยวนี้ก็ write ได้แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
อยากได้เป็นที่ความจุเยอะๆก็ใช้แผ่น Blu-ray เพราะว่าแผ่นพวกนี้เวลาบันทึกลงแผ่นนะฮะมันเขียนทับยากหรือมัน
ใช่
อืม
แก้ไขยาก
อืม
ไฟล์ต้นฉบับนะมักจะต้องอยู่ในลักษณะแบบนั้นจะปลอดภัยกว่า
อ
ถูกต้องครับ นั่นแหละครับ
ืม
นะครับ